เข้าสู่ช่วง Play Off ในช่วงที่ 3 กันนะครับ วันนี้เวลาไปเร็วมากๆเลยนะครับ ช่วงที่ 3 แล้ว วันนี้นะครับมาดูกันว่ามีเรื่องอะไรนะครับ สัปดาห์นี้ครับโปรเท่นะครับจะพาไปพูดคุยกับคุณหมอ เกี่ยวกับเรื่องครีมกันแดดครับ ว่าจริงๆท่านนักกอล์ฟเนี่ยควรจะใช้ครีมกันแดดหรือไม่ แล้วถ้าใช้ต้องใช้ปริมาณเท่าไหร่นะครับถึงจะช่วยได้ ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามชมพร้อม ๆ กันเลยครับ
พี่อาร์มใช้ครีมแดดเท่าไหร่ครับพี่
ผมเล่นนี่นะครับ 50 4 บวก
SPF 50 4บวกมันมีทั้งค่า
4บวก
PA แล้วก็ค่า UV protection
ครับ
พี่อาร์มเคยรู้ไหมว่า detail ของมันคืออะไรบ้างเนี่ยของผมก็มีเหมือนกัน
ที่ผมส่วนตัวที่รู้นะ
อ่า
เวลาผมเลือกซื้อผมเคยมีเพื่อนแนะนำก็คือว่า 50เนี่ยคือค่ากันแดดอาจจะสูงหน่อย
อืม
แล้วก็บวกเนี่ยมันเหมือนมีแสงในแสงมันมีค่า UV A V U V A U V B อะไรอย่างงี้ป่ะ
อ่า อ่าใช่ใช่
อ่า
มันคือประมาณนั้นนี่คือที่ผมรู้เหมือนกันแต่ว่าด้วยความ
อ๋อ
detail มันเยอะมาก
ฮะ
ครีมกันแดดมีทั้งเราทาหน้าเฉพาะทาหน้ามีทาผิวก็มี
อืม
ซึ่ง SPF ก็จะแตกต่างออกไป
ครับ
เนื้อครีมก็ไม่เหมือนกันด้วยอันนี้เป็นข้อที่ผมสงสัยมากเลยว่าแล้วครีมกันแดดผมเลือกไม่เคยถูกเลยผมคิดว่าอันไหนที่มันดูผู้หญิงใช้แล้วดูแพงอ่ะ
อืม อาโอ้ดี ครับ
มันคงจะดีแหละ
เออจริงๆอันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้ละเอียด
แต่จริงๆแล้วผมมีผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งที่ผมจะพาไปคุยด้วยวันนี้
รู้คร่าวๆอ๋อครับ
เขาจะให้คำตอบเรื่องนี้ดีมากเลยครับว่าเรื่องของ UA protection เรื่องของ PA เรื่องของเลข 50 เลข 100 อย่างเงี้ย
อืม
เล่นกอล์ฟจำเป็นไหมว่าต้องใช้กันน้ำเสมอไป
เออจริงๆอยากรู้
ต้องใช้ถึง 50ไหมหรือว่าใช้แค่ 30 ก็พอผิวหนังเรามันรับได้แค่ไหน
ครับ
ไปคุยกับเขาเลยพี่ยาม
อาไปฟังด้วย
เชิญครับ แล้ววันนี้นะครับเรานั่งอยู่กับคุณหมออ้อหรือคุณหมอชนาทิพย์สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผมขออนุญาตมาไขข้อข้องใจหน่อยเพราะว่านักกอล์ฟอย่างเราเนี่ย โดนแสงแดดเป็นประจำ
ค่ะ
ไม่ใช่แสงแดดเฉยๆนะแสงแดดแบบจังๆเลยนะฮะกลางแดดบางคนมีทั้งกางร่มบ้างไม่กางร่มบ้าง
ค่ะ
บางคนไม่ชอบใส่หมวกด้วยซ้ำ
ค่ะ
ผมเป็นหนึ่งในนั้นที่ไม่ชอบกางร่มตอนนี้ผมเริ่ม concern แล้วเพราะว่าเนี่ยถ้าเกิดผมเปิดให้ดูเนี่ยคุณจะเห็นว่า
อืมค่ะ
จะมีอาการตัดกันค่อนข้างเยอะ
อาๆค่ะ
ผิวหน้ายิ่งแล้วใหญ่เลยครับตอนนี้ขอความรู้หน่อยครับว่า UV สำคัญ มีผลกระทบอะไรยังไงบ้างกับผิวหนัง
โอเคค่ะก็มาเริ่มที่ แสงแดดก่อนนะคะ
ครับ
แสงแดดส่งผลเสียยังไงกับผิวเราบ้างนะคะ
ครับ
คือแสงแดดเนี่ยนอกจากจะมีในเรื่องของรังสีความร้อนนะคะแสงที่เรามองเห็นนะคะก็ยังมีในเรื่องของรังสีอัลตราไวโอเลต
อืม ครับ
UVA กับ UVB นะคะ
อ๋อ
โดยรังสี UVA เนี่ยเขาจะสามารถทะลุผ่านผิวชั้นบนลงมาชั้นหนังแท้ได้นะคะซึ่งทำให้ เกิดการเสื่อมของคอลลาเจน
ชั้นบน กับชั้นหนังแท้แยกกันยังไงครับ
ใช่ นะคะ ค่ะก็คือผิวของเราอะค่ะจะมีชั้นหนังกำพร้าหรือว่าขี้ไคล
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็ยังมีองค์ประกอบ ชั้นล่างเนี่ยก็จะเป็นชั้นหนังแท้ที่อยู่ข้างในนะคะซึ่งชั้นหนังแท้เนี่ยจะเป็นชั้นที่มี
ครับ
คอลลาเจนอยู่
ครับผมอืม
นะคะ ซึ่งตัวแสง UVA เนี่ยค่ะจะสามารถทำลายคอลลาเจนได้
อืม
ทำให้เราเกิดริ้วรอยเกิดขึ้น
ทีเนี้ยการดูแลรักษาเอาเรื่องของ UVA UVB ก่อน
ค่ะได้
ครับ
ค่ะ การป้องกันนะคะ
ป้องกันครับอืม
จากภายนอกเลยนะคะเริ่มที่อุปกรณ์ป้องกันก่อน
ครับ
นะคะเริ่มจากเสื้อผ้า นะคะเน้นใส่เสื้อผ้าที่ค่อนข้างมิดชิดหน่อยนะคะ
อืม ครับ
อาจจะแนะนำเป็นเสื้อแขนยาวนะคะเพราะถ้าเกิดเราเป็นเสื้อแขนสั้นเนี่ยเวลาที่เกิดรอยคล้ำแล้วเนี่ยจะเห็นความแตกต่างรอยต่อชัด
อืม ครับ ครับ
นะคะ ต่อมาในเรื่องของเนื้อผ้านะคะเน้นเป็นเนื้อผ้าที่กันรังสี
อืม
UV ได้
ครับ
ซึ่งในปัจจุบันก็มีหลายยี่ห้อ
อืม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 
นะคะ ส่วนในเรื่องของสีเนี่ย ตัวเสื้อผ้าที่เป็นสีเข้มนะคะจะป้องกันร่างกายจากรังสี UV ได้ดีกว่าเนื่องจากเขาจะดูดซับแสงเอาไว้ แต่มีข้อเสียก็คือ
อืม
พอเขาดูดซับความร้อนเอาไว้เนี่ยค่ะมันจะทำให้เกิดภาวะโรคลมแดดได้ง่ายกว่าการใส่เสื้อผ้าสีอ่อน ดังนั้นถ้าคนที่เล่นนานๆหมออาจจะแนะนำเป็นเสื้อผ้าสีอ่อนดีกว่า
โอเค อ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
แล้วก็ใส่เป็นกัน UV เอานะคะแล้วก็แขนยาวขายาวเอาดีกว่า
ครับครับ อืม ที่อ่ะเริ่ม appearance เริ่มเสื้อผ้ากันหมดละทีเนี้ยเรื่องของครีมล่ะ
ค่ะ
มีความสำคัญแค่ไหนเพราะว่ามันมีโอ้โห SPF เยอะแยะมากมายมีบวกมีบวกบวกอะไรก็ไม่รู้ครับผมขอความรู้หน่อยฮะ
ค่ะ โอเคค่ะครีมกันแดดหลักๆนะคะจะมีอยู่2ชนิดด้วยกันนะคะคือแบบ
ครับ
physical sunscreen
ครับ
กับ chemical sunscreen นะคะ
ครับ
การทำงานจะต่างกันตัว physical sunscreen เนี่ยเวลาที่แสงตกกระทบแล้วนะคะจะเกิดการสะท้อนแสงออกไป
อืม
ข้อดีของครีมกันแดดประเภทนี้ก็คือจะไม่ค่อยก่อให้เกิดอาการแพ้
กับผิวหนัง
ใช่
ครับ
แต่อีกประเภทหนึ่งก็คือ chemical sunscreen นะคะตัวนี้จะเกิดการดูดซับแสงเอาไว้
อืม อืม
แล้วก็เปลี่ยนเป็นพลังงานความร้อน
เหมือนเสื้อสีทึบเลยใช่ไหมฮะหลักการเดียวกัน
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ทีนี้การเลือกเนี่ยหลักๆแล้วให้ดูที่ค่าการป้องกันรังสี UV
ครับ
นะคะ โดยอันแรกนะคะค่าการป้องกันรังสี UVB เราดูที่ค่า SPF หรือว่า Sunburn Protection Factor
อืม ครับ
นะคะในคนที่ออกแดดนานๆนะคะคุณหมอจะแนะนำให้ใช้ 50 บวกขึ้นไป นะคะ
อืม
ส่วนในเรื่องของการป้องกันรังสี UVA นะคะเราดูที่ค่า PA
อืม
หรือว่า Protection Grade of UVA
ครับ
นะคะ จะมีค่าย ญี่ปุ่นนะคะถ้าเป็นค่ายญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเป็นบวกห้อยท้าย
อืมอืม
เราจะเลือกที่ PA 3บวกหรือว่า4บวก
บวก 3ถึง 4
PA บวกบวกบวกแล้วก็ PA บวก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 
ครับอืม
แต่ถ้าเกิดเป็นค่ายยุโรปอะค่ะจะเป็นสัญลักษณ์ UVA แล้วก็มีวงกลม
ครับ
อันนี้แล้วแต่ว่าเราใช้ครีมกันแดดของผลิตภัณฑ์ยี่ห้ออะไรหรือว่าของ
อืม
ประเทศอะไรเป็นหลักค่ะ
อ๋อโอเคเข้าใจ
คือสมาคมแพทย์ผิวหนังเนี่ยค่ะแนะนำว่าปริมาณที่ทาเนี่ยจะต้อง2มิลลิกรัมต่อพื้นที่1ตารางเซนหรือง่ายๆก็คือ
ครับ
ในหน้าคอ1หน้าคอเนี่ยนะคะเราต้องทาเท่ากับ2ข้อนิ้ว ต้องบีบครีมกันแดดมา2ข้อนิ้ว
ยาวอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อืมฮะ
นะคะมีเทคนิคการทาง่ายๆมาแนะนำก็คือแบ่งเป็นการทา2รอบ
ครับ
ทีละ1ข้อนิ้วนะคะ
ครับ
ทิ้งให้แห้งก่อนแล้วก็ทาอีก1ข้อนิ้วเพื่อให้ได้2ข้อนิ้ว
อ่าฮะ
ถ้าเราทาน้อย SPF ที่ได้มันจะน้อยกว่านั้นน้อยกว่าที่ระบุไว้ที่ขวดแล้วก็การทาค่ะแนะนำว่าควรจะต้องทาก่อนออกแดดประมาณ15นาที
ตามสลากที่เขาเขียนไว้เป๊ะเลย
ใช่ แล้วก็ทาซ้ำทุก2ชั่วโมงถ้าทำได้
อันนี้จริงๆเลยเหรอครับ
ใช่จริงค่ะเพราะว่า1การออกกำลังกายเนี่ยมันจะมีในเรื่องของเหงื่อ
อืม
นะคะแล้วก็ลมแล้วก็การเสียดสี
ครับ
มันจะชาครีมกันแดดออกไป
อืมอืม
ค่ะ ครีมกันแดดมันจะมีฤทธิ์ในเรื่องของ กันน้ำนะคะ
ครับ
จริงๆถ้าเป็นในคุณผู้หญิงอะคุณหมอก็จะแนะนำให้ใช้ผลิตภัณฑ์กลุ่มพวกไมเซล่า นะคะที่จะเช็ดเครื่องสำอางออกไปก่อน
ครับ
รอบหนึ่งนะคะแล้วก็ใช้สบู่อ่อนๆนะคะ
โฟมล้างหน้าธรรมดาก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ๆในการล้างหน้า ค่ะ
อืมอืมอืมถ้าเกิดสมมุติว่าสมมตินะมีนักกอล์ฟคนหนึ่งลืมล้างหน้าทั้งที่นอนไปทั้งแบบมีครีมแดดเมื่อวานไปเล่นกอล์ฟมาตื่นเช้ามา
ค่ะ อืมๆ
ควรจะทำยังไงดีครับนี่คือเกิดจากมีอาการอะไรเกิดขึ้นไหมอ่ะ
อ่า คือ1ตื่นมาต้องรีบรีบล้างหน้าชำระล้างสิ่งสกปรกออกไปนะคะ
ครับ
เพราะว่า มันจะเสี่ยงต่อการเกิดสิว
อ๋อฮะฮะ
นะคะ เพราะว่า1มีการหมักหมมของเหงื่อนะคะแบคทีเรีย
อืม
การอุดตัน
ครับ
แล้วก็ผสมกับครีมกันแดดเข้าไปอีกนะคะจะเกิดการอุดตันได้ง่ายแล้วก็ก่อให้เกิดสิวได้ง่ายในคนที่ลืมล้างหน้า
อืม อืม ครับครับครับแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งที่คุณหมอคุยกับผมหลังกล้องเดี๋ยวคุณหมอพูดต่อได้เลย
นะคะ โอเคก็จะมีภาวะหนึ่งนะคะที่
ครับ
เรียกว่าโรคลมแดดหรือว่า heat stroke
อืมอันนี้น่าสนใจมากนะครับอืม
นะคะ ค่ะ โรคลมแดดเนี่ยเป็นภาวะที่อุณหภูมิร่างกายของเราเนี่ยสูงขึ้นอย่างรวดเร็วจนร่างกายเราปรับตัวไม่ทัน
ครับ อืม
นะคะอาการที่เกิดขึ้นก็คือเราจะมีอาการรู้สึกอ่อนเพลีย
ครับ
นะคะวิงเวียนศีรษะ กระสับกระส่ายหรือว่าในรายที่เป็นมากก็จะหน้ามืดได้
อืม
นะคะซึ่งมักจะพบในคนที่ทำกิจกรรมกลางแจ้งนานๆนะคะหรือว่าออกกำลังกายกลางแจ้ง
ครับ อืม
รวมถึงในผู้ที่อยู่ในที่ที่อากาศไม่ถ่ายเทด้วย
อืม
นะคะ ดังนั้นการป้องกันภาวะนี้นะคะ หมอจะแนะนำว่าควรจะมีการ พักเบรกเป็นช่วงๆในขณะที่เราออกกำลังกายนะคะเช่นอาจจะพักทุกครึ่งชั่วโมงหรือว่า1ชั่วโมงนะคะแล้วก็ไปนั่งอยู่ในที่ที่มีอากาศถ่ายเท
ครับ
แล้วก็เป็นการพักดื่มน้ำไปด้วยในตัว
ครับ อืม
นะคะ
สุดท้ายครับคุณหมอครับผมอยากให้หมอฟันธงโชะเลยว่า อ่ะกอล์ฟเนี่ยสมมติว่าผมเล่นกอล์ฟตอนเที่ยงถึง5 โมงเย็น
ค่ะ
ผมควรเลือกครีมกันแดดแบบไหนดีครับ บอกโชะเลย
โอเค
ครับ
ก็สำหรับคนที่
5 ชั่วโมง
ผิวแพ้ง่าย
อ่ะ
ด้วยนะคะ
ครับ
อาจจะแนะนำเป็นส่วนผสมของ ตัว Physical Sunscreen
ครับ SPF
นะคะ SPF 50 บวกขึ้นไป
50 บวก
ค่ะ PA 4บวก
PA มีบวก4ตัว
ใช่ค่ะ
SPF 50ขึ้นไปแล้ว PA บวก4ตัว
ใช่
ครับ
หรือว่าสัญลักษณ์ UVA แล้วก็มีวงกลม ก็คือป้องกัน UVA
อ่า PA ครับครับ
แล้วก็สำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายนะคะควรจะเลือกเป็นแบบไม่มีสารกันเสียก็คือ
ครับ
paraben free
ครับ
ไม่มีน้ำหอม fragrance free
อืม อืม
ค่ะ
ลองดูนะครับอย่างที่คุณหมอบอกนะครับพวกนักกอล์ฟช็อตกันเที่ยง SPF 50 บวกขึ้นไป
ค่ะ
PA ต้องมีอย่างน้อย4ตัวบวกบวก 4ตัว
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่คือโอเคแต่ว่า15นาทีก่อนออกรอบนะครับแล้วก็ทุกๆ2ชั่วโมงต้องทาซ้ำอยู่ดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็ดูที่ไม่มีสารกันเสียพาราเบนนะคะแล้วก็ไม่มีน้ำหอม
อ่ามีสารกันเสีย ครับ อ๋อโอเค
no fragrance นะคะ
ครับนี่สำคัญมากเลยทั้งหน้าทั้งแขนสามารถใช้สเปคเดียวกันได้เลย
ค่ะ ได้เลยค่ะอืม
อ๋อโอเคมีอยู่2ช่วงเวลาครับนักกอล์ฟเราส่วนใหญ่แล้วตอนเนี้ยจะออกเที่ยงถึงเย็นกันเป็นหลักซะส่วนใหญ่แต่ว่าจะมีนักกอล์ฟอีกกลุ่มหนึ่งที่ออกแต่เช้าเลยเช้ามืด6โมงครึ่งมีแสงก็คือออกเลยจนถึง11โมงนี่อีกล็อกหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่ง
อืม
4โมงเย็น
ค่ะ
ถึง3ทุ่มหรือ4ทุ่มเป็น night golf จะเป็นเปิดสปอตไลท์ลงไปซึ่งสปอตไลท์มันก็ทำให้เกิดความร้อนกับผิวหนังได้เหมือนกัน
อืม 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 อืมอืม
ผมไม่รู้ว่า2กลุ่มนี้อีก2กลุ่มเนี่ยควรจะเลือกยังไงดีครับ
อืม ในเรื่องของครีมกันแดดใช่ไหมคะ
ใช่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 
อ๋อจริงๆสามารถเลือกเหมือนกันได้เลย
เหมือนกันได้เลย อย่างเมื่อกี้เลย
ใช่ค่ะ
SPF 50 บวกบวกไปเลย
ใช่ ค่ะ
PA 4บวกไปเลย
PA 4 บวกค่ะ
PA 4 บวก SPF 50 ขึ้นไป
ค่ะ
ครับ
อืม
ทั้งหมดที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นะครับคือการบำรุงจากภายนอกทั้งหมดเลยหรือว่าเป็นการป้องกันจากภายนอกทั้งหมดเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทางด้านภายในคุณหมอก็บอกว่าสำคัญเหมือนกัน
ค่ะค่ะก็การดูแลจากตัวเองจากภายในนะคะก็เริ่มจากการนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ
ครับ อ่าอืม
โดยควรจะนอนประมาณ6-8ชั่วโมงในแต่ละวัน
ครับ
นะคะ
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้อยากจะให้นอนประมาณ4ทุ่มหรือว่าไม่เกินเที่ยงคืน
อืม
เพื่อที่ว่าจะได้มีการหลั่งของ growth hormone
ครับอืม
นะคะ เพราะตัว growth hormone เนี่ยจะเป็นฮอร์โมนที่ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย
ครับ
ค่ะ
อืมอืม
ถัดมานะคะก็คือการรับประทานอาหาร
ครับ
ให้ครบ5หมู่นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง กลุ่มผักและผลไม้ต่างๆนะคะเนื่องจากเขาจะมีในเรื่องของวิตามินนะคะสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็แร่ธาตุ
อืม ครับอืม
ที่ช่วยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระให้กับร่างกายของเรา
อืม ครับครับแล้วก็มีเรื่องของวิตามินด้วย
ค่ะ
วิตามินคุณหมอมีอะไรต้องแนะนำในการเพิ่มเติมไหมครับ
โอเคก็อย่างที่คุณหมอได้กล่าวไปนะคะว่า แสงแดดเนี่ยจะทำร้ายผิวในเรื่องของจุดด่างดำ
ครับ
นะคะทำให้เกิดการอักเสบที่ผิวรวมทั้งทำให้เกิดริ้วรอย
ครับผม อืม
นะคะ หรือว่าการไหม้แดงของผิวนะคะ
ครับ
มันก็จะมีกลุ่ม วิตามินนะคะที่ช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดนะคะเดี๋ยวขออธิบายหลักๆเป็นแบ่งเป็น3กลุ่มด้วยกันนะคะกลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่ช่วยลดอาการไหม้แดงของผิว
ได้เลย ครับ อา
ก็จะเป็นสารพวกกลุ่มแคโรทีนอยด์นะคะเช่น
ครับ
สารแอสตาแซนทีน
อาอันนี้เคยได้ยินครับอืมครับ
เคยได้ยินใช่ไหมคะจะเป็นสารสกัดจากตัวสาหร่ายแดงนะคะเขาจะช่วยในเรื่องของลดการอักเสบเป็นสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ช่วยลดอาการไหม้แดงของผิวด้วยนะคะ
ครับครับ อืม ครับอืม
นอกจากนี้ก็จะมีกลุ่มพวกวิตามินซีที่ได้จาก
ครับ
ส้ม นะคะฝรั่งหรือว่ามะขามนะคะ
อืม
แล้วก็วิตามิน E นะคะ พบใน น้ำมันเมล็ดทานตะวัน
ครับ
นะคะน้ำมันมะกอกหรือว่าเมล็ดอัลมอนด์
อืม
นะคะส่วนกลุ่มที่2นะคะก็จะเป็นกลุ่มที่ช่วยลดการอักเสบในร่างกายรวมถึงลดการอักเสบของผิวด้วย
ครับ ครับ
นะคะก็จะเป็นพวกกลุ่มกรดไขมันโอเมก้า3 นะคะเช่นจากเมล็ดแฟลกจากเมล็ดแฟลกนะคะ
อืม ครับ
หรือว่าจะเป็นสารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะคะหรือว่าพวก grape seed extract นะคะ
ครับอืม
แล้วก็เป็นสารสกัดจากเปลือกสนฝรั่งเศสพวกสาร Pycnogenol
อืม ครับ
นะคะส่วนกลุ่มสุดท้ายเลยก็คือเป็น กลุ่มวิตามินหรือว่ากลุ่มสารอาหารที่ช่วยในเรื่องของคอลลาเจน
อืม
นะคะ
อืม
อันดับแรกเลยนะคะคอลลาเจนเนี่ย จะเป็นตัวที่ทำให้เกิดความยืดหยุ่นของผิว
ครับ
นะคะแล้วก็ นอกจากพบที่ผิวแล้วเนี่ยก็ยังพบที่กระดูกอ่อนแล้วก็เส้นเอ็นของเราด้วย
อืม
นะคะ
ก็วันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะครับความรู้เยอะแยะมากมายเรื่อง SPF เรื่อง ครีมกันแดดเรื่องหลักๆเลยเรื่องที่ผมสนใจมากที่สุดเลยแต่ว่าผมถามเรื่องครีมกันแดดผมได้ความรู้อีกเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับผิวขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้นะครับคุณหมอสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
และนี่ก็หมดของช่วง Play Off ในสัปดาห์นี้ครับ